หมดแล้วเนี่ย
กุ้ง กินกุ้งก่อนได้ไหมอะ เหลือ ยี่สิบวิ โอ้มันสดจริงมันอะ ทำไมหัวมันแปลกๆ ทำหน้าแบบนี้ไม่น่าไว้ใจเลยปะ
โอเคนะ แต่ความสดอะอาจจะ
อาจจะสู้ไม่ได้เพราะที่นี่ไม่มีทะเล
ไม่เต็มร้อย แต่รสชาติดี
ที่นี่ไม่มีทะเล แค่รสชาติดี เข้าใจอยู่ รีวิวให้หน่อย หมึกย่างเวียดนาม เหนียว
อร่อย
อร่อยเหรอ
น้ำจิ้มอร่อย
น้ำจิ้มซีฟู้ด ทำไมต้องมีมะเขือกับไอ้นี่ด้วย
เออทำไมต้องมีมะเขือ
ไม่เข้าใจ
อร่อย
มาทีไรก็ต้องสั่งพลาดไม่ได้ ผัดผักบุ้ง ยังอร่อยเหมือนเดิมป่ะ
เขาให้เยอะมากนะครับเหมือนประชดอ่ะ
บัวมีแค่สองนาทีนะ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม อร่อยเขียวผัด ผัดแบบเวียดนามไม่รู้ว่าผัดอะไร น่าจะอร่อยนะ
เดี๋ยวเราลองชิมให้
ชิมเลย หนึ่งสองสาม อร่อยไหม อร่อย ใช้ได้ ไม่ขมใช่ไหม ไม่ขม ไม่รู้ว่าประกาศเวียดนามทำไมไม่ขม
ผมนิดๆผมผมนิดๆแต่กินได้
ข้าวผัดปลาเค็ม อร่อยดี เดิน มาร้านนี้ ครั้งที่เท่าไหร่ละ
สี่
ใช่ ครั้งที่สี่ เดี๋ยวจะให้ดูว่าวันนี้กินอะไรอีก ไม่ใช่ไม่มีร้านไปนะ แต่มีแต่ร้านนี้ที่ถูกปาก
ลองมาแล้ว
<laughs> ลองเสียงกันเปล่ามาเยอะละ ดูจุดละ นี่ แอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์นี่เหล้านะ เห็นปะ เห็นไฟปะ เห็นไฟอ่อนๆปะ ไฟสีม่วงอ่ะ
เออ
เห็น ลองเปิดฝาดูดิ
ยัง
ยังจะยังอีก <laughs> น้ำจิ้ม น้ำจิ้มไก่ บีบมะนาว บีบอีกไหม มะนาวขอได้ฟรี
เนี่ย
มาแล้ว ไก่ต้มเวียดนาม <laughs> ว่าโอ้โห หอมหน่อไม้มากเลยครับ อร่อยไหม ชี ใส่ผักเข้าไป ดู ดูอีหำทำน้ำจิ้ม ที่ขาดไม่ได้คือน้ำจิ้มซุกี้โออิชิ ใส่เข้าไป นี่มันใบแมงลักเนาะ ชิมก่อน ใช่ ใบแมงลัก
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ใบโหระพา
เธอไป search Google ก่อนไป
ใบโหระพา ไม่ใช่ใบกะเพรา
ใครบอกใบโหระพา
ใช่
ฉันบอกว่าใบแมงลัก เธอเคยกินอ่อมไหม ชิมไหม อร่อยยัง อร่อยแล้ว โอ้ ตีนไก่ทอด แท้ให้หมด ลองแท้ดูดิอร่อยเปล่า อร่อยอะ ตีนไก่เขาทอดเสร็จแล้วเขาก็เอาน้ำน้ำซอสเขาอะ เปรี้ยวๆเผ็ดๆหวาน
มาก หวานหวาน
หวาน
หวานเผ็ด
หวานเผ็ด คนเข้าไป กรอบมาก อร่อยมาก
ไม่ซื้อเขาหน่อยเหรอ
ไม่ต้องซื้อวะเราไม่ได้กิน ทำยังไงให้ไข่มันสุก ไข่ให้สุก มันก็จะสุกแล้ว โอ้มืออาชีพ แป๊บเดียวสุกละ หนึ่งนาทีพอดี เออเสร็จ ยังต้องใส่ ต้องใส่กระดาษ หากระดาษไม่เจอ กระดาษก็ต้องประหยัด โอ้แอมเอ้ย แอมเอ้ยยังจะประหยัดกระดาษอีก อ่าตัดครึ่งหรือเปล่า เสร็จ ใส่ผักเข้าไป
ใส่ผักนะแล้วใส่อะไร
ฉันก็เพิ่งกินครั้งแรกเหมือนกัน ใส่ผักชีเข้าไป
เธอเป็นคนเวียดนามนะ
คนเวียดนามยังกินครั้งแรกเลยเอาภาษาอะไรกับคน ต่างชาติ ใส่เข้าไป
ก็เหมือนที่พาไปกินสัตหีบไงไอแหนมเนืองพรอ่ะพรแหนมเนืองอ่ะเหมือนกันไหม
ไม่เหมือน คนละรสชาติเลย
เหมือนดิ ไหนลองจิ้มดิ อร่อยไหม อร่อยเหรอ อืม อ๋อ อันนี้คืออะไรครับ
ยังแกะไม่ได้เลย
หมูหรือหมายอ
จ้ะ เข้าปากแล้วก็กิน ข้างนอกมันเป็นแป้ง
มันคือ มันคืออะไรนะ
ใบ
ไข่นกกระทาเหรอ อร่อยไหม
ไปฝั่งนู้นตลาดมันใหญ่มาก ผัดเร็วๆเดี๋ยวมันไหม้
พี่โหน่งมากินไหมสนใจไหม นี่คืออาหารเวียดนามนะครับอันนี้เวียดนามจริงๆนะครับจิ้มกับกะปินะครับ ที่มา เนี่ย อ่าพี่โหน่งมาสนใจไหม เออ ลำบอ ลำบอ